ชายหาดยังสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วน้ำก็ใส บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะไป
อัลมอนด์ครีมครัวซองที่ขายดีมากจริงๆก็คือจะเป็นควีนอามาน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Cindy XXL อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทะเลกันอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ทะเลที่พัทยานะคะ เพราะว่าเราจะไปทะเลที่จันทบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปพักที่โรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีช และที่สำคัญนะคะ เราจะไปแวะร้านขนมอร่อยที่จันทบุรีด้วย ตอนนี้ซินดี้มาถึงจันทบุรีแล้วนะคะ และบอกแล้วว่า destination แรกของซินดี้ก็คือร้านเบลลินี่สาขาแรกของจันทบุรีค่ะ และเบลลินี่สาขานี้นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรมนิวดิโอวีค่ะ ซึ่งสามารถแบบเลี้ยวเข้ามาแล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางมากๆ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสิริเวชค่ะ เข้าไปดูกันดีกว่าว่าเบลลินี่สาขานี้นะคะ มีทั้งขนม มีทั้งอาหาร มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมาก เรียกว่าถ้าเป็นคนจันทบุรีนะคะ อยู่ในละแวกนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะไป ก้าวแรกที่เข้ามานะคะ ก็คือได้กลิ่นขนมอบอบอวนไปทั้งร้านแล้วก็หอมมากเลยค่ะ หอมแตะจมูกมากคือตอนนี้น้ำลายไหลแบบไม่หยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวซินดี้จะแนะนำให้เจอคนสำคัญค่ะ และตอนนี้ซินดี้ยืนอยู่กับคุณเกดและคุณนุ่นนะคะ เจ้าของเบลลินี่สาขาจันทนิมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเกดกับคุณนุ่นแนะนำซินดี้หน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดเข้ามาที่เนี่ยค่ะ ขนมที่จะต้องซื้อที่นี่คืออะไรบ้าง ที่แบบพลาดไม่ได้เลย
ที่ส่วนใหญ่มาแล้วจะต้องไม่พลาดกันเลยก็คือต้องเป็น butter ได้
ชิ้นแรกก็คือ Heritage Butter Croissant นะคะ
อัลมอนด์ครีมครัวซองที่ขายดีมากจริงๆก็คือจะเป็นตัวควีนอามานจะเป็นประเภทโมจิ
โมจิจะมีทั้งหมด 3 ไส้ค่ะ ไส้แรกก็คือชีสโมจินะคะ และไส้ที่ 2 ก็คือ choc chip ส่วนอีกอันต่อไปก็คืองานะคะ และตัวที่ขายดีก็คือค่ะงาดำค่ะงาเฉยๆไม่ได้แล้วคุณเกดเขาไม่ยอมและอีกอย่างหนึ่งนะคะ
งาดำ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ที่คุณเกดบอกว่าเป็นขนมที่ขายดีมากๆเลย แล้วลูกค้าก็ต้องซื้อติดมือออกไปก็คือ
เอแคลร์เนี่ยค่ะจะขายดีมากทุกคนจะต้องซื้อกลับไปแล้วก็ลูกค้าจะชอบมากน้อยมาก
ซึ่งเอแคลร์เนี่ยความเด็ดของมันต้องอยู่ที่ครีมข้างในถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่าแบบอร่อยแบบไม่หวานเลยแล้วก็บอกต่อกันแล้วก็มาซื้อกันเยอะมาก
งั้นวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นคุณเกดมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ยินดีค่ะ
และอย่างแรกที่จะนำเสนอนะคะ ก็คือที่นี่เขายังมีน้ำมะยงชิดปั่นอยู่ ซึ่งปกติหากินยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามะยงชิดจะมีแค่ฤดูเดียวค่ะ แต่ว่าที่ร้านนี้นะคะเขามีมะยงชิดปั่นให้เรากินด้วย มาต่อกันค่ะ อันนี้นะคะควีนอามานต้องบอกเลยว่าควีนอามานเนี่ยปกติแล้วนะคะ จะขายอยู่ตามโรงแรมดัง ๆนะคะ แต่ว่าเบลลินีสนะคะเขามีควีนอามานมาให้ทุกคนได้ลองชิม แล้วเป็นควีนอามานที่คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมทั้งเนยหอมทั้งน้ำตาล แล้วมาดูได้นะคะว่าชั้นพายของเขาเนี่ยค่ะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลย คือเขาทำออกมาได้แบบคุณภาพดีมากนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากความหอมแล้วนะคะ ความหนึบของขนมปังก็ยังทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของควีนอามานด้วยนะคะ แล้วถือว่าเบลลินี่ทำได้ดีมากๆเลยค่ะและอันต่อไปนะคะ ก็คือครัวซองนั่นเองค่ะ ซึ่งครัวซองอันนี้นะคะ นี่เลย เป็นครัวซองครีมสดนะคะ ซึ่งเป็นขนมโปรดอีกชิ้นหนึ่งของซินดี้นะคะ เพราะว่าปกติไม่ใช่ทุกร้านที่ทำครีมสดได้อร่อยนะคะ แต่ว่าที่เบลลินี่คือทำได้อร่อยมากจริงๆนะคะ อร่อยมาก และขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำก็คือขนมโมจิค่ะซึ่งโมจิที่นี่นะคะมีหลายไส้มากเลยไม่ว่าจะเป็นโมจิไส้ชีสหรือว่าโมจิช็อกโกแลตนะคะถ้าเกิดใครที่เข้ามานะคะมีขนมให้เลือกเยอะมากและไม่ได้มีแค่ขนมสดนะคะแต่เขามีขนมที่แบบสามารถเก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่นะคะมีครบมากจริงไม่ว่าจะเป็นขนมปังขนมหวานขนมคาวรวมถึงมีอาหารคาวด้วยนะคะบอกเลยค่ะว่าคนจันทบุรีพลาดไม่ได้แน่นอนและนี่ค่ะน้ำก็คือเลิศ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะคะ ที่พักของเราก็คือ
เจ้าหลาวทอแสงบีชค่ะ
ซึ่งที่พักของเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขับรถมาประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็เจอความน่ารักน่ารักแบบนี้นะ แล้วที่ดีมากๆเลยก็คือชายหาดยังสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วน้ำก็ใสทรายก็ละเอียด เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะ ที่รู้สึกว่าขับรถมา4 ชั่วโมงมันคุ้มมากๆเลยค่ะ เช้านี้ที่จันทบุรีอากาศดีมากเลย ตื่นมา 21 องศาค่ะ ตอนนี้ถึงจะเห็นแดดจ้ามากๆ แต่ว่าก็ไม่ร้อนเลยนะคะ สามารถนั่งตากแดดได้สบายๆ และตัวช่วยของซินดี้ก็คือ 2 กระปุกนี้นี่เองค่ะ คอลลาเจน plus CoQ10 แล้วก็ astaxanthin ค่ะ คอลลาเจนจะช่วยให้ผิวนุ่มเด้ง ส่วน astaxanthin จะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะหรือว่าแสงแดดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเลยทีเดียว 2 กระปุกนี้แหละค่ะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ใครๆก็ชอบบอกว่าทำไมหน้าเด็กจังเลย มีแค่ 2 กระปุกนี้นะคะ อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะ ได้เวลากลับแล้วนะคะ เจ้าหลาวทอแสงบีชคือดีมาก ๆ เลยค่ะ ให้คะแนนกันแบบ 10 10 10 เลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากมาพักผ่อนนะคะ เจ้าหลาวทอแสงบีชเป็นอีกหนึ่ง destination ที่น่าสนใจค่ะ ซินดี้ขอการันตีค่ะแล้วรอบหน้า Cindy XXL จะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปกับซินดี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปกับภาพทะเลสวยๆบ๊ายบาย